อันนี้คือเป็นสิ่งของที่เตรียม เตรียมให้คุณสามีไปทำงานนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะน้ำหนักเกินไหม ต้องลองแพ็คกระเป๋าเบิ่งสักก่อน ขนาดกระเป๋าเราก็จะเป็นไซส์ ยี่สิบแปด นิ้วนะคะ เป็นกระเป๋าผ้าเนาะ น้ำหนักเขากำหนดห้ามเกิน ยี่สิบ เอ้ย ยี่สิบสาม กิโล ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า เนาะ ประมาณนี้ ของใช้กะ ของใช้ในห้องน้ำ พวกเครื่องแป้ง เป็นเสื้อผ้าทำงาน ยารักษาโรคนะคะ นี่ก็จะเป็นแมส ก็พกไป น่าจะได้ใช้งานอยู่มั้งนี่ ถุงเท้าก็จะมีทั้งข้อสั้นข้อยาวเนาะ ข้อยาวให้ไปแพ็คก็คือหนึ่งโหล แล้วก็เสริมด้วยข้อสั้นเผื่อไว้ใส่ฤดูหนาว กางเกงนี่ก็แค่ส่วนหนึ่งเนาะ ก็ยังมีอยู่ที่บ้าน ส่วนแปรงสีฟันก็จัดให้เต็มๆเลย ก็จะมีปลั๊กแปรงไฟ อันนี้ก็สอง มีปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟสามเมตรไม่รู้จะใช้งานได้โอเคไหม มีถุงมือ ก็จะเป็นเสื้อทำงานนะคะ ก็จะเป็นพวก อ่า เอาไว้ใส่อาหารได้ ใส่กับข้าวได้ แล้วในส่วนนี้ก็จะมีมาม่าเนาะ เผื่อแบบไปแล้วหิว อาจจะเป็นในช่วงขณะที่เครื่องมันดีเลยนู่นนี่นั่นจะได้กินได้ ตรงนี้ก็จะเป็นโฟมล้างหน้า มีลูกกลิ้งโรลออน มีครีมบำรุงหน้า ก็จะเป็นเสื้อแขนยาว แต่ตัวนี้ยังไม่ทันได้ซัก ยังไม่ทันได้ซักก็เดี๋ยวเอากลับไปซักก่อน ส่วนกางเกงพวกนี้คือซักให้เรียบร้อยแล้ว สบู่ ก็จะเป็นตัวนี้ ยาสีฟันก็ยกแพ็คให้เลยนะคะ ไม้แขวน ยี่สิบ ชิ้น แล้วก็บวกตัวไอ้นี่อีกสองชิ้น ตัวนี้ข้อดีคือมันสามารถเก็บซ้อนกันได้เนาะ ก็จะเป็นไม้จิ้มฟัน ไม้ขัดฟันไปในตัว อันนี้คือเราใช้แล้วเราโอเค เราก็เลยอยากจะให้ใช้ น้ำพริกนรกแมงดาสองกล่อง มีแก้วพลาสติก มีมีด มีไม้เกาหลัง มีไม้จิ้มฟันที่ชุดแคะหู อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นน้ำหอม มีครีมทาผิวแป้งเย็นแป้งหอม อันนี้ก็จะเป็นครีมทาผิว โลชั่นทาผิว ก็จะเป็นแชมพูสองแพ็คเนาะ มีขวดเล็กขวดใหญ่ cotton bud มีมีดโกน หนวด มีกระเป๋าน้ำร้อนไปให้ อันนี้คือที่แรกเราซื้อมาใช้เรานะคะ แต่ก็ไม่ได้ใช้ก็ให้เขาไป มีชอล์กไฟฉาย มีคัตเตอร์ อันนี้ก็จะเป็นช้อนกับส้อม ช้อนกับส้อมเนาะ อาจจะให้กระเป๋าขึ้นเครื่องไปอันนี้ก็ใช้ได้ มีไฟฉุกเฉิน แอล อี ดี ตัวนี้ก็ไว้ใส่กระเป๋าขึ้นเครื่องได้ ชุดกรรไกรตัดเล็บนะคะ ผงซักผ้า อ่ะ นี่ที่ขัดตัว ถัดมาก็จะเป็นพวกยารักษาโรค ยารักษาโรคก็ดูสภาพร่างกายของตัวเราว่า โดยส่วนใหญ่แล้วเราเป็นอะไรมากที่สุด ปวดหัวตัวร้อน คลื่นไส้อาเจียน ท้องร่วง ท้องเสีย ปวดตามกล้ามเนื้อตัว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคลายกล้ามเนื้อชุดทำแผลนะคะ แก้ท้องร่วงท้องเสีย อันก็จะเป็นล้างแผลได้ อ่ะ อันนี้คือชอบมาก พาราก็ไปเป็นกระปุก สำลี สำลีแบบเป็นแผ่นก็ไว้ทำแผลไป ก็คือสิ้นสุดประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะมีเหลือเสื้อผ้าที่อยู่บ้าน ชุด ชุดใส่ไปอบรม เสื้อผ้ากางเกงอีกส่วนหนึ่งที่อยู่บ้านนะคะ แต่ส่วนใหญ่ของพวกนี้ก็คือเราเป็นคนเตรียมให้ ก็จะเหลือรองเท้า รองเท้าผ้าใบสองคู่ รองเท้าแตะสองคู่ที่บ้านเนาะ ก็จะเป็นผ้าห่ม หมอนอาจจะเอาเป็นหมอนลูกเล็กไป กระเป๋านี้ก็คาดว่าน่าจะเพียงพอนะ ถ้าน้ำหนักไม่เกินก็น่าจะบรรจุได้ ก็จะขอเก็บบันทึกไว้เนาะ หรืออาจจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่กำลังเตรียมของ ให้แฟนไปทำงานต่างประเทศนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความจำเป็นของแต่ละบุคคลอาจจะไม่ได้เยอะเท่านี้หรือบางคนอาจจะเยอะกว่านี้อันนี้ก็ไม่ว่ากันเนาะขึ้นอยู่กับว่าน้ำหนักสายการบินเขาให้เท่าไหร่อันไหนหอบหิ้วไปได้เพื่อที่จะประหยัดการใช้จ่ายที่อยู่ต่างประเทศในระยะสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนก็ว่ากันไปนะคะเพราะประสบการณ์เพื่อนๆที่เขาไปอยู่ต่างประเทศคือของใช้ที่อยู่ต่างประเทศค่อนข้างที่จะแพงกว่าประเทศไทยนะคะพวกยาโดยเฉพาะพวกยารักษาโรคถามว่ามีเหมือนกันที่ประเทศไทยไหมมันก็มีร้านค้าของใช้ของเมืองไทยเหมือนกันแหละ แต่มันจะมีมูลค่าที่แพงกว่าซื้อจากประเทศไทยไปเนาะเพราะฉะนั้นอันไหนหอบหิ้วไปได้เอาไปเถอะค่ะ โอเคเดี๋ยว เตรียมแพ็คกระเป๋าเตรียมจัดเป็นเซตเซตเซตว่าอันนี้ไว้โซนไหนโซนเป็นหมวดหมู่อาบน้ำเครื่องแป้งยาเป็นเสื้อผ้าของกินอ่ะเดี๋ยวจัดไว้จัดเป็นหมวดหมู่ก่อนเดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปให้ดูอีกครั้งนะคะขอบคุณค่ะ